ฝากไปถึงซุมมักใส่ร้ายผู้อื่น นินทาผู้อื่น เว้าพื้นผู้อื่นแหน่เด้อ คันพ่อคันแม่ซุมหมู่เจ้าบ่มีโอกาสได้สอน เดี๋ยวข้อยกูนี่สิเป็นผู้สอนหมู่เจ้าเอง การเว้าพื้นผู้อื่นหรือว่านินทาผู้อื่นนี่มันเป็นสิ่งที่บ่ดีเด้ หมู่เจ้าก็สิฮู้อยู่แก่ใจดอกว่ามันบ่ดี แต่ว่าหมู่เจ้าหากเซาเว้าพื้นคนบ่ได้ ก็ย้อนว่าสันดานหมู่เจ้าชั่วมาแต่มื้อเกิด ชีวิตขาดความอบอุ่นซะไดบุ พ่อแม่เลยบ่ได้บอกได้สอน พ่อแม่ยากเฮ็ดเวียกซะไดบุ อยากให้หมู่เจ้าฮู้ว่าลางเทื่ออันใดมันบ่แม่นเรื่องของเจ้าของน่ะอย่าไปยุ่ง เว้าจั่งซี้หมู่เจ้าสิคิดได้บ่บุ เพราะว่าหมู่เจ้าปึก สมองน้อยน่ะ สมองเหลือน้อยว่าหั่นเถาะ อันใดก็ซ่างที่มันบ่แม่นเรื่องของเจ้าของน่ะ ให้นั่งอยู่ซื่อๆ อย่าไปหาเว้าพื้นคน อย่าไปหาเว้าพื้นเขา เดี๋ยวเขาสิว่าโคตรพ่อแนวแม่บ่บอกบ่สอน มันเสียหายฮอดพ่อฮอดแม่พู้นเด้ อยู่ซื่อๆ โลด คนเฮามีพ่อมีแม่ มีโคตรพ่อแนวแม่เพิ่นบอกเพิ่นสอนเฮานี่ เฮาต้องเป็นคนดีฮู้จักความเด้ เพราะว่าเฮามีพ่อมีแม่ที่อบรมบ่มสอนอย่างดิบดี ให้คิดไว้เลยว่าความสุขคนมันบ่คือกัน ผู้ใดสิเป็นจั่งใดก็ซ่างมันเรื่องของเขา วิบากกรรมมันก็ขึ้นอยู่กับเขา อย่าให้วิบากกรรมเขาเจ้ามันมาตกใส่เจ้าของ ย้อนว่าปากบ่ดีหาเว้าพื้นแต่คน คนบาปมักนินทาคนอื่น คนบาปมักใส่ร้ายผู้อื่น คนบาปมักเอาเรื่องผู้อื่นมาใส่สมอง คนบุญเขาสิบ่ยุ่งกับไผ คนบุญเขาสิมีความสุขของเขาไปมื้อๆ คนบุญคือคนปลง แล้วแต่ผู้ใดสิเป็นจั่งใด เว้าให้ฟังดี คนเฮาน่ะมีบรรพบุรุษที่ดีงาม บรรพบุรุษเฮามีแต่คนเก่งๆ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเสี้ยมสอนเฮาให้เฮาเป็นคนดี การเป็นคนดีคือบ่เว้าพื้นผู้ใด เข้าใจบ่เฒ่าห่า ซุมผีเปรต คันผู้ใดมักเอาเรื่องผู้อื่นมาใส่สมองอะ แสดงว่าพ่อแม่บ่ได้บอกได้สอนดอกนั่น พ่อแม่ยากเฮ็ดเวียก บ่มีเวลาได้สอนลูกสอนเต้า ลูกออกมาลูกก็เลยปึก ก็เลยมักยากเรื่องของผู้อื่น เฮ้ย มีความสุขคักแท้บ่ คันได้ว่าให้คน คันมีความสุขก็เว้าต่อไป แต่ว่าคันชีวิตเจ้าของบ่เจริญ อย่าไปจ่มนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อหรอ โอ้ย ชีวิตลูกคือติดๆ ขัดๆ แท้บุ หาความเจริญไปหน้าก็บ่ได้ มันสิเจริญแม่มันจั่งใด ปากมันเว้าพื้นคนอยู่บ่เซาเนาะ มันสิเอากุศลเอาความเจริญมาหาสวรรค์วิมานอีหยัง โอ้ย มาปึกแท้ ส่ำนี้คิดบ่ออก ไปหาเลียหำเจ้าของคือหมาพุ้นไป คันผู้หญิงก็เลียแม่งอันนั้นล่ะ โอ้ย เห็นข้อยเว้าจั่งซี้หลายคนก็สิเคียดสิเคียงให้ข้อยอยู่เด้เนาะ คันผู้ใดเคียดให้ข้อยก็แสดงว่าผู้นั้นเป็นพฤติกรรมจั่งซี้อยู่ซั่น แม่นบ่ซั่นน่ะ แม่นคือความข้อยว่าบ่ซั่น บ่ได้ว่าใส่ผู้ใดเด้อ คันผู้ใดอยากร้อนตัวก็แล้วแต่ท่อนตัว เว้าให้ฟังแล้ว แม่นบ่คัน เนาะ